สวัสดีครับกลับผมนูแมนเองเกม caster จะมา cast เกม Blox fruits นะครับผมเป็นเกมมหาชนนะครับเป็นเกมที่ ค่อนข้างฮิตในช่วงนี้ครับผมก็มาเล่นบ้างนะครับช่องนูแมนเอ็กซ์มาแล้วครับก็นี่ก็เป็นรหัสของผมเองนะครับเป็นเมื่อตอนนั้นนะเมื่อตอนลงดันนะแต่เลเวลมัน up มาแล้วก็ผลใหม่ มามากมายครับแล้วผมก็ใช้ไดโนเสาร์กับโซกิต้าแล้วก็ Gravity Cane นะครับแล้วก็วันนี้ผมมาตีบอส admin กับเพื่อนๆของผมเองครับมีวาคิมครับจากคลิป RoV ครับแล้วก็คนใหม่นะครับเป็นจูนนะครับเป็นเพื่อนของผมนะครับเขาก็มาโผล่ในคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็โอกาสหน้าแบบผมจะชวนเขามาเล่น RoV ครับโอ้ยกระตุกครับกระตุกครับ Internet Explorer เล่นงานผมอีกแล้วนะก็มาเสกบอส admin ครับมาตีกันเลยนะครับก็ เพื่อนผมก็มีลีลาเล็กน้อยครับอันนั้นเป็นการทักทายกันนะครับก็ทักทายเบาๆนะครับบอส admin มึงมาแล้ว skill หนึ่งไปไม่โดนนะครับน่าเสียดาย นี่ พระลุมครับพระลุมครับพระใหญ่พระเล็กครับลุมครับ เปิดแฟตหมดเลยหายแหลกแล้วโอ้โหแรงจังเลย นี่โดนบอส admin เก่งเหรอโอ้โหโดนเต็มๆครับจังหวะนี้โมโหแล้วแปลงร่างครับก็อดซิลล่าฟอร์มทีเร็กครับนี่กัดนะแรงจริงๆครับผมนี่ ปึ๊บปาดปึ้งกัดนะขมเขี้ยวขมเขี้ยวแหลกสังหาร นี่ครับโดนเพื่อนตัวเองหมดเลยครับ แย่ครับแย่ผมว่าจะ undo การแปลงร่างนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ undo หรือเปล่าโอ้ยค่อนข้างกระตุกเลยนะครับบอส admin จะตายแล้วแต่บอส admin มี2ร่างนะครับเอ้าทำไมกดแปลงร่างไม่ได้วะ bug เหรอ ไม่รู้ดิ ก็ลองไปให้เพื่อนตีดูแปลงร่างซุปเปอร์ไซยาวีเทอร์ฮะบอส admin เปลี่ยนร่างได้ด้วยเหรอเก่งจังเลยเอ้าตายยกแกงครับ แล้วผมก็ได้ค่าหัวด้วยครับนิดหน่อยครับแต่ก็เสียค่าหัวไปครับ 13,000 นะครับจากเพื่อนผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากผมเข้ามาผิดฝั่งนะครับจริงๆผมควรเล่นมารีนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเสียค่าหัวนี่ครับกาวิตี้เคนดึง แล้วก็ไปครับไปต่อครับไปต่อ พึ่งชนไม่โดนนะครับ ไดโนเสาร์คำราม ปึ๊บจึ๊บดูด พ่นกลิ่นปากอันร้อนแรง นี่กระโดดใส่ครับบอส admin ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดจริงๆแล้วบอส admin นี่เลือดเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นเลือดเป็นเวล 5,000 เลยนะฮะเวล 5,000 เลยเหรอน่ากลัวจังเลย บอส admin นี้เจอไดโนเสาร์ไอ้น้องอึบดึงครับนี่เนี่ย combo เนี่ยบอส admin จะได้ไหมครับจะได้โยรุเล็กไหมครับก็คือมีดปอกมะม่วงนั่นเองนะครับ เป็นมีดที่โกงจริงๆครับแทงโซโลเกือบตายแล้วตอนนั้นนะครับ ดีนะที่มีฮอกชอบว่าอ้าวน่าเสียดายครับได้มา 1,500 fragment แล้วก็4ล้าน XP ครับแล้วก็ 100,000 นะครับแต่ก็มีคูณ2เป็น 200,000 นะครับก็จะจบคลิปแล้วนะนี่ผมก็ไป เช็คๆนิดๆหน่อยๆนะครับก็ทีบอส admin เสร็จแล้วนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอ้าวหนีละขมุยครับเข้าไปไม่ได้ครับเปิด PVP เลยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ